สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า3รัฐ3ระบบ วันนี้เสนอเป็นตอนที่3ครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อ2ตอนที่แล้ว ผมได้พูดถึง3รัฐ3ระบบ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญ รัฐบาล รัฐสภา ระบบพรรคการเมือง และระบบการตรวจสอบไปแล้ว มาในตอนนี้ผมจะได้พูดถึงระบบสุดท้าย คือระบบศาลและกระบวนการยุติธรรมต่อไป ท่านผู้ชมครับระบบที่3คือระบบศาลและกระบวนการยุติธรรมนั้น ถือเป็นเรื่องที่ต้องการการศึกษาเพื่อการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด เพราะเป็นระบบที่อยู่มานานโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือสังคายนาอย่างเป็นรูปธรรมเลย ข้อสำคัญเป็นระบบที่ไม่เคยถูกตรวจสอบอย่างจริงจัง จนบางครั้งถูกมองว่าเป็นแดนสนธยา และในบรรดาอำนาจอธิปไตยของชาติทั้ง3ฝ่ายนั้น ฝ่ายตุลาการเป็นระบบเดียวซึ่งมีที่มาองค์ประกอบวิธีคิดและกระบวนการทำงานที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยและไม่มีการยึดโยงกับประชาชนเลย แต่กลับมีอำนาจมากกว่าฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน เพราะฉะนั้น จึงสมควรที่จะได้ศึกษาทำความเข้าใจและตัดสินใจว่า ในอนาคตซึ่งประเทศไทยจะกลายเป็นเนื้อเดียวกับประชาคมอาเซียนนั้น สมควรจะได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ แต่อันที่จริง ควรจะต้องถามว่าถึงเวลาต้องทำการสังคายนากันยกใหญ่ทั้งระบบศาลและกระบวนการยุติธรรมแล้วหรือยังนั่นแหละ จึงจะตรงประเด็น ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่จะต้องคิดเป็นเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือระบบศาลในประเทศไทยนั้น ยังสมควรให้เป็นระบบศาลคู่อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หรือจะให้กลับไปเป็นระบบศาลเดียวอย่างที่เคยใช้ก่อนหน้าที่จะมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ถ้าเห็นว่าควรให้เป็นระบบศาลคู่ต่อไป ควรจะให้มีทั้งศาลปกครองและศาลรัฐธรรมนูญ หรือว่าน่าจะมีแต่ศาลปกครอง ส่วนศาลรัฐธรรมนูญควรยกเลิกไป แล้วกลับไปใช้กระบวนการและองค์กรอิสระ ที่เรียกว่าคณะตุลาการรัฐธรรมนูญเหมือนอย่างในอดีตตัวอย่างเช่นคณะตุลาการรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2517 เป็นต้นหรือไม่ หรือถ้าคิดว่ายังจำเป็นที่จะให้มีทั้งศาลปกครองและศาลรัฐธรรมนูญอยู่ต่อไป สมควรมีการปรับปรุงแก้ไขให้เป็นประชาธิปไตยและมีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน4เรื่องคือเรื่องที่มาเรื่ององค์ประกอบเรื่องอำนาจหน้าที่และเรื่องการตรวจสอบถอดถอน และควรจะทำอย่างไรจึงจะทำให้องค์กรอิสระศาลปกครองและศาลรัฐธรรมนูญมีความเป็นอิสระเป็นกลางเที่ยงธรรม และยึดโยงกับประชาชนมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้ ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องร่วมกันคิดและตัดสินใจให้แน่นอนว่าจะเอาอย่างไร ท่านผู้ชมครับ ตุลาการภิวัตน์ซึ่งเป็นการออกแบบและนำฝ่ายตุลาการออกมาใช้แบบผิดๆมาตลอดนั้น ควรจะยกเลิกหรือปรับบทบาทเสียใหม่หรือไม่ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง ยังควรจะมีอยู่ต่อไปหรือไม่ ถ้าเห็นว่ายังควรจะมีอยู่ต่อไป ควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไรหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่มาองค์ประกอบอำนาจหน้าที่การตรวจสอบถอดถอน และความเป็นอิสระจากศาลยุติธรรม การดึงเอาฝ่ายตุลาการออกมาภายนอกอาณาจักรตุลาการ พร้อมให้มีบทบาทในกระบวนการยุติธรรมทางการเมืองและการตรวจสอบถอดถอน จนกลายเป็นกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมืองไปแล้ว ทั้งที่งานด้านการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีทั่วไปซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบโดยตรงของศาลยุติธรรมอย่างเดียว ก็เรียกว่าคดีล้นศาลอยู่แล้ว เพราะในขณะที่ศาลยุติธรรมเองก็มีภาระความรับผิดชอบมากและหนักหน่วงกว่าปกติ เมื่อเทียบกับฝ่ายตุลาการในหลายประเทศ ถึงขนาดมีการเปิดเผยข้อมูลจากกลุ่มหรือองค์กรที่ใกล้ชิดหรือเคยอยู่กับกระบวนการยุติธรรมของศาลมาก่อนว่าเวลานี้มีคดีที่ค้างการพิจารณาของศาลฎีกาถึงกว่า 30,000 คดี และมีคดีที่ค้างการพิจารณาของศาลยุติธรรมทั้งระบบถึงกว่า 40,000 คดี เช่นนี้แล้ว การที่ให้ฝ่ายตุลาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลฎีกา ขยายอาณาจักรออกไปนอกวงการตุลาการแล้วล้ำแดนเข้าไปทางอาณาจักรทางการเมืองมากขึ้น จะทำให้ระบบศาลและกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรา ต้องถึงการล่มสลายได้หรือไม่ นับเป็นเรื่องน่าคิดทีเดียว นอกจากนั้น เรื่องกระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าและไร้ประสิทธิภาพ จนเป็นต้นเหตุของสิ่งที่เรียกว่าสองมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรมนั้น จะทำอย่างไร หรือจะออกแบบและสังคายนากันใหม่อย่างไร จึงจะทำให้กระบวนการยุติธรรมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพนักงานสอบสวน ชั้นอัยการและโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลเป็นไปอย่างรวดเร็วฉับไวมีประสิทธิภาพและเที่ยงธรรม ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญไม่น้อยเลยทีเดียว ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า3รัฐ3ระบบในตอนที่3ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ